สวัสดีครับคุณลูกค้าครับผมวันนี้นะฮะเซลล์กองทัพครับผมนะจะพามาชม MU-X Active นะครับผมสำหรับเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับผมอ่าเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง ตัวใหม่นะลูกค้าที่สนใจแบบว่าเอาแบบไม่ได้แต่งอะไรเยอะแต่เน้นเป็นแบบแค่เปลี่ยนล้อแม็กอยากได้สไตล์ออฟโรดนะครับผมก็เนี่ยผมพามาดูคันนี้เลยนะเพราะว่าคันนี้จริงๆแล้วไม่ได้แต่งอะไรเยอะมากนะแต่งประมาณตั้งสองสามชิ้นนี่แหละนะครับแต่สิ่งที่ลูกค้าเห็นเลยก็คือตอนนี้นะล้อแม็กเนี่ยตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็น ที อี สามเจ็ด นะครับขอบ สิบแปด นะฮะพร้อมกับยาง เอ ที ยาง all terrain นะครับผมเราก็จะจัดเป็นตัว ของงานคินโตะนะครับผมนะเป็นตัวคินโตะไคจูสองนะครับเป็น all terrain นะครับผมหรือว่ายาง เอ ที ที่เรารู้จักนั่นแหละนะที่ผมเลือกเป็นเซตนี้ให้ลูกค้าเพราะว่าในส่วนตัวยางเนี่ยตัวเนี้ยเป็นตัวใหม่นะเป็นตัวไคจูสองซึ่งดอกยางมันให้มาค่อนข้างที่จะสวยและราคาเขาไม่ได้แรงมากนะครับราคาเนี่ยลูกค้ารับได้เลยนะอ่านี่ราคาดีเลยนะในเซตนี้นะครับผม แต่วันนี้ผมทำโปรให้ลูกค้าก็คือผมแถมให้อ่ะเอาง่ายๆว่าในส่วนตัวล้อแม็กนะครับแล้วก็ยางเนี่ยผมแถมให้ลูกค้าไปเลยนะฮะในโปรโมชั่นในเครื่องยนต์ สองจุดสอง Ddi Max Force ตัวใหม่นะครับผมอ่าใครไม่แถมผมแถมให้นะซื้อกับผมได้ล้อแม็กกับยางนะสไตล์นี้ไปเลยหรือถ้าเกิดลูกค้าอยากได้ยางเรียบๆก็ได้ครับผมเลือกยางเป็นแบบ highway terrain ก็ได้เป็นยางเรียบเหมือนยางเดิมติดรถอ่ะเออก็จะได้เป็นอีกแนวนึงนะก็จะเป็นสายซิ่งหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าสายออฟโรดอะไรประมาณเนี้ยนะคันนี้สไตล์เนี้ยก็ถือว่าโอเคครับผมแล้วก็ด้านหน้าครับผมอ่าตอนนี้ลูกค้าเพิ่มมาก็คืออยากให้เพิ่มในส่วนตัวไฟตัดหมอกเข้ามานะฮะก็จัดเข้าไปครับผมนะเราใส่เป็นตัวไฟตัดหมอกนะครับเหมือนกับตัวรุ่นท็อปเลยนะฮะเป็นแบบ แอล อี ดี สีขาวๆนวลๆเลยนะครับไฟหน้าด้านหน้าไม่ได้เปลี่ยนอะไรครับผมเดิมๆเลยนะครับผมคันนี้ไฟหน้าด้านหน้าไม่ได้เปลี่ยนอะไรแต่เปลี่ยนแค่ไฟตัดหมอกมันดูดีขึ้นนะครับดูเหมือนกับตัวรุ่นท็อปๆเลยแหละนะฮะอ่าด้านข้างนะครับนอกจากล้อแม็กก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะตัวกระจกยังคงเดิมนะครับผมสำหรับคันนี้นะฮะพอดีลูกค้าเนี่ยอยากได้ฤกษ์นะพอดีรถเนี่ยเพิ่งเสร็จนะเพิ่งผ่านไฟแนนซ์จัดเสร็จเรียบร้อยลูกค้าต้องการเอารถเลยพอดีติดฟิล์มไม่ทันนะลูกค้าอยากเอาฤกษ์ก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเอาฤกษ์ก่อนค่อยมาติดฟิล์มทีหลังนะครับผมฟิล์มเรามีแถมให้นะฮะนี่เรามาดูภายในนิดนึงฮะสำหรับคันนี้ครับผมลูกค้าอยากได้เป็นในส่วนตัวเบาะหนังเพิ่มนะครับก็จัดให้ได้เลยนะตัวนี้เป็นเบาะหนังดำเดินด้ายสีดำนะครับดำเดินด้ายสีดำตัดนิบเนียบสวยๆเนียนๆแบบนี้ให้กับคุณลูกค้านะฮะนี่นะ ดำเดินด้ายสีดำ ตัวสีเบาะเนี่ยสามารถเลือกได้ครับผมว่าจะเอาสีไหนได้เนี่ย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 ก็สามารถที่จะเลือกสีได้นะลูกค้าออกแบบได้เลยนะครับเรามีให้แบบทุกสีทุกสไตล์ให้กับคุณลูกค้าเลยนะครับในส่วนของตัวกุญแจก็ไม่ได้เปลี่ยนครับเดิมๆนะครับผมเดิมๆนะแต่ตัวไฟตัดหมอกเราเพิ่มปุ่มตรงนี้มาให้นะครับเราเพิ่มปุ่มตรงนี้มาให้เพราะว่ามันเป็นตัวที่เพิ่มไฟตัดหมอกเข้ามา หน้าจงหน้าจออะไรต่างๆนานาเหมือนเดิมหมดเลยฮะอ่าก็คือตัวเดิมนั่นแหละหน้าจอไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับผมก็ยังรองรับในส่วนของตัว Android Auto Apple CarPlay ให้กับคุณลูกค้านะครับผมนี่นะด้านล่างเกียร์แปด speed นะมีให้ครบเหมือนเดิมนะครับผมนี่สวยๆสวยๆนะ นี่ผมพามาดูด้านหลังนิดนึงนะครับอ่าจริงๆด้านหลังก็ไม่ได้มีเปลี่ยนอะไรหรอกแต่ว่าให้พาชมก่อนนะครับซึ่งต้องบอกว่าให้ดูมุมนี้นะ ล้อแม็กมันแบบเนี่ยสวยนะ ใส่กับยางออฟโรดนะครับผมก็ในส่วนของตัว MU-X Active หรือว่าตัว MU-X เนี่ยใส่กับยาง เอ ที ยาง All Terrain เข้ามาแล้วโอ้โหมันดูมันดูดุนะมันดูดุแล้วก็คือเข้ากันนะและยิ่งตัวนี้เป็นสีเงินด้วยนะครับแต่งในโทนสีเงินตัดเฉดสีดำผมมองว่าสวยเลยอ่ะเออเนี่ยดูมุมเนี้ยสวยเลยนะครับนี่ลูกค้าก็ดูเป็นตัวอย่างได้ครับเป็นแบบเลือกได้นะเป็นแบบได้นะเออสำหรับลูกค้าที่ต้องการที่จะออกรถหรือว่ายังไม่รู้ว่าเฮ้ยจะแต่งสไตล์ประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยก็คันนี้เอาไว้เป็นแบบแล้วกันนะครับเอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างให้กับคุณลูกค้าเผื่อตัดสินใจเป็นแนวทางในการแต่งรถนะฮะอ่าด้านหลังไม่ได้มีปรับเปลี่ยนอะไรนะครับด้านหลังไม่ได้มีปรับเปลี่ยนอะไรเดี๋ยวคันนี้มาติดฟิล์มเพิ่มแล้วก็เดี๋ยวผมมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ถอยเพิ่มให้นะครับอ่าจริงๆอ่ะต้องติดอีกประมาณสามชิ้นก็คือมีฟิล์มมีเซ็นเซอร์ถอยแล้วก็คิ้วกันสาดนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมสรุปให้นะคันนี้มันจะมีเปลี่ยนก็คือในส่วนของตัวล้อแม็กขนาดขอบสิบแปดนิ้วนะครับพร้อมยาง all terrain เนี่ยเปลี่ยนวันนี้ผมฟรีให้ เซ็นเซอร์ถอยจริงๆมีให้แต่ว่ามันยังไม่ได้ติดอันนั้นผมว่าฟรีให้นะแล้วก็ พวกฟงพวกฟิล์มต่างๆนานาเนี่ยอันเนี้ยคือแบบ standard เนี่ยเรามีให้อยู่แล้วขัดเคลือบสีต่างๆนานาเรามีให้ฟิล์มเนี่ยเรามาเลือกเกรดความเข้มความดำได้นะครับว่าลูกค้าอยากได้เกรดเท่าไหร่ยังไงคือจัดให้ได้เลยนะผมก็จะมีของลามิน่าแล้วก็มีตัวไฮโคเซรามิกนะครับให้กับคุณลูกค้าเพื่อเป็นตัวเลือกนะครับผมอ่ะเดี๋ยวบอกโปรโมชั่นคุณลูกค้านิดนึงนะฮะสำหรับคันนี้นะโปรโมชั่นออกวันนี้นะฮะอ่าจัดไปเลยนะออกรถวันนี้ตามเซตนี้เลยนะมีล้อแม็กมีเบาะหนังมีไฟตัดหมอกมีเซ็นเซอร์ถอยให้แล้วก็ของแต่งทุกอย่างอย่างอื่นครบนะครับผมออกรถวันนี้เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นฮะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทลูกค้าได้เซตตามนี้ไปเลยอันนี้ผมจัดเซตให้สวยๆเลยนะสำหรับเครื่องยนต์ สองจุดสอง Ddi Max Force นะครับนะจัดเซตให้ไปเลยถ้าไม่ได้เน้นแบบชุดแต่งอะไรเยอะแยะเอาแบบ clean clean ไม่ได้แต่งเยอะเปลี่ยนแค่ล้อแม็กภายนอกเนี่ยนะภายนอกเปลี่ยนแค่ล้อแม็กอยากได้สไตล์ไหนโทนไหนเลือกผมเลือกเลือกบอกเราได้นะ ในลายที่แถมจริงๆก็มีอีกหลายลายเลยให้เลือกนะครับผมจะเป็นลายซิ่งลายอะไรต่างๆนานาคือมีให้เลือกเยอะมากนะครับทักเข้ามาคุยทักเข้ามาถามได้เลยนะครับเดี๋ยวผมส่งแบบไปให้ลูกค้าดูแล้วค่อยตัดสินใจกันนะครับตัวนี้ไม่ต้องเพิ่มตังค์ผมจ่ายให้ผมฟรีให้นะฮะอ่านะเซตนี้ได้ตามนี้ออกรถ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น สองพันห้าร้อย บาทจบเลยผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองสำหรับสีบรอนซ์เงินนะครับฝากไว้เป็นตัวเลือกให้กับลูกค้าด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับเซลล์กองทัพด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวสำหรับมีโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆยังไงผมจะมาลงให้กับคุณลูกค้าได้ดูเรื่อยๆแล้วกันครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ